ปูอลาสก้าเนาะจ้ะ นี่ อู้ น่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง โอ้โห ใหญ่ๆ เลยจ้ะ คือหยังนี่ค่ะพี่น้อง นี่ ใช่ไข่ปูไหม สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูปูอลาสก้าเนาะจ้ะ นี่ อู้ น่ะ ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง อันนี้ประมาณโล 2 โล 3 นะคะ นี่สั่งจากร้านที่สั่งหอยแครงเนาะจ้ะ ร้าน Number One Seafood เด้อค่ะ เพจเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ปกติตัวหนึ่งเพิ่นขายโลละ 1,900 แต่ว่าอันนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นอยู่ค่ะพี่น้อง เหลือประมาณ 1,400 1,500 หมวยจำบ่ได้ เพราะว่าหมวยซื้อมาประมาณ <laughs> 2 เดือนแล้วก็ฟรีซไว้ เฮาก็จะได้กินเนาะจ้ะ เอา มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันเนาะ เดี๋ยว นี่ กินขาเพิ่นก่อน อื้อหือ โอ้โห ขาใหญ่มาก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเนื้อเพิ่นยังจะแบบเต็มคือเก่าบ่เนาะจ้ะ เพราะว่าแช่ฟรีซไว้ 2 เดือนแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เฮาก็จะได้กิน นี่ อื้อหือ โอ้ แข็งเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ เห็นไหม อื้อหือ เนื้อก็ยังแบบว่าหลายคือเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง พู้นนะ แบบนี้เลย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง ตำมือเลยมื้อนี้ เผ็ดๆ เลยค่ะพี่น้อง ผักแกล้มมีแต่ถั่วกับอันผักชีในตู้เย็น เนื้อยังมีความหวาน แล้วก็แบบเนื้อเพิ่นจะเป็นเท็กเจอร์แบบเส้นๆ นะคะพี่น้อง เป็นเส้นๆ อร่อย อร่อยมาก ขนาดแช่ฟรีซไว้ 2 เดือน แซ่บ กินขาเพิ่นก่อน ถอดออกเลยค่ะพี่น้องนี่ หู เห็นบ่ นี่ แสดงว่าแบบ เลิศอยู่ค่ะพี่น้อง อร่อยมาก เดี๋ยวหมวยทิ้งพิกัดไว้ให้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อันมิดกะระบาดนำ เพื่อแบบว่ามิดทักหาพี่น้องเนาะจ้ะ มิตรที่ไม่เป็นมิตร <laughs> เคยกินเทื่อแรกตอนที่ว่ากินนำอา สั่งมาให้อากินนำ ตอนอามาจากต่างประเทศ อันนี้เทื่อที่สอง แซ่บ นะพี่น้อง โอ้ ใหญ่ๆ เลย พุ้นนะ โอ้ นี่ ร้านนี้เพิ่นก็มีหลายอย่างเด้อค่ะพี่น้อง กุ้งแม่น้ำก็มี กุ้งมังกรก็มี ปลาหมึกก็มี มีหลายอย่าง พี่น้อง พุ้นนะ โอ้โห ใหญ่ๆ เลยจ้ะ จุ่ม ปูอัดของแท้ จับ เอากรรไกรออกจากหน้ากล้องก่อน เดี๋ยวสิพากันย้าน นี่ ได้บ่ โอ้ ออกเลยค่ะพี่น้องนี่ แบบนี้เลย อร่อย น้ำจิ้มเฮ็ดเองแบบจัดจ้าน เปรี้ยว เค็ม หวาน เนื้อบ่แห้งเด้อค่ะพี่น้อง ยังชุ่มอยู่ค่ะ ตอนแรกนึกว่าเวลาเพิ่นบ่สดเนาะ สั่งมาโดนแล้วเพิ่นจะแบบ เนื้อเพิ่นจะติด บ่ออกมาเป็นแบบ เป็นชิ้นเป็นอันนะคะพี่น้อง อันนี้แบบยังออกมาเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ แกะอันนี้ สิเป็นแนวใด โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะพี่น้อง กระดองเพิ่น กระดองปู นี่ อันนี้แบบล้างแล้วเอาไปใส่ข้าวผัดก็ได้เด้อค่ะ เพื่อความสวยงามเนาะ แบบใหญ่ ใหญ่มาก จุ่ม อร่อย ตรงนี้เอาออก โอ้ จุ่ม เห็นไหม จังเห็น อุ้ย มีอันนี้พร้อมพี่น้อง อันนี้คืออะไรอะ คือหยังนี่คะพี่น้อง นี่ ใช่ไข่ปูไหม เฮ้ย หรือว่าเพิ่นหลุดออกมาจากหม่องนี่แม่นบ่ นี่ อยู่ในนี่แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหลุดออกมาแบบเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือไข่ปูหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อีหยังน้อบัดนี้ ฟีลคือกันกับไข่กุ้งเลยค่ะพี่น้อง เอาลองซิมเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดคลิปแล้วถ้าบ่ซิมมันจะบ่ได้ซิมเนาะค่ะพี่น้อง ยำกรุบๆเลยค่ะ เป็นเม็ดๆค่ะพี่น้องแบบนี้ ไข่อะไรอะ แต่ว่าสุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> สุกแล้ว ก็น่าจะเป็นไข่ปูแหละเนาะ อยู่ในปู เอาจิ้มเลย นี่ ถ้ากินผิดกินถูกจั่งใดก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้หมวยกะเฮาก็เคยกินเทื่อที่สอง ยำกุดๆ ออกมันๆค่ะพี่น้อง โอ้โห เนื้อขาวๆเลย เนื้อเพิ่นจะเป็นแบบ เป็นเสี้ยนๆนะคะพี่น้อง มี texture แบบเหมือนเป็นเส้นๆ นี่ เนื้อปู จุ่ม ขนาดแช่ฟรีซไว้ 2 เดือน ถ้าผู้ใดสั่งไปนี่กินเลยแฮ่งจะแซ่บ อร่อย